Richman Shop บริการเติมเกมราคาถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมผ่านระบบทางการของตัวเกมใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี ในการเติมสะดวกรวดเร็ว แล้วยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายที่สามารถเติมได้อาทิเช่น พับจี Free Fire อาร์ โอ เอ็ม Valorant สนใจติดต่อเพียงแอดไลน์ at richman shop อย่าลืมพิมพ์แอดนำหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับผมเอ็มนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่น Force Blader Force Blader นะครับเป็นตัวที่มีสกิล debuff และก็ buff เยอะมากตัวหนึ่งเลยสามารถปรับธาตุของดาบเนี่ยได้ถึงสามแบบทำให้มีลูกเล่นหลากหลายมากในอาชีพนี้แต่สำหรับผู้เล่นใหม่แล้วถือว่าเล่นยากมากๆอาชีพหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าสกิลมันเยอะซะเหลือเกินไม่รู้ว่าเราจะต้องใช้ในตอนไหนและธาตุของดาบเนี่ยเปลี่ยนในสถานการณ์ไหนรวมถึง combo debuff เนี่ยทำยังไงคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำผู้เล่นใหม่ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ผู้สนับสนุนใจดี Richman Shop มีกิจกรรมแจกเพชร สี่ร้อยห้าสิบ เพชร ฟังรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ มาเริ่มกันด้วยการเลือกใช้สกิลโจมตีชุดเล็กกันก่อนเลยแล้วกันนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าสกิลมันค่อนข้างเยอะแต่สกิลที่ผมเลือกใช้จริงๆเนี่ยน้อยมากๆครับในช่วงแรกผู้เล่นใหม่อาจจะยังงงว่าเราควรเลือกใช้สกิลไหนดีผมขอแนะนำสกิลตามนี้เลยนะครับสกิลขั้นแรกนะครับ Novice นะฮะใช้แค่สองสกิลนี้ก็พอสกิล Impact Stab นะครับผมแล้วก็สกิล Force Stab ด้วยกันถัดไปนะครับในขั้น Apprentice เลือกใช้แค่หนึ่งสกิลก็พอนั่นก็คือ Force Slash นะครับ และสุดท้ายนะครับสกิลในขั้น Expert จะมีสกิลที่ผมใช้อีกสองสกิลนั่นก็คือ Force Assault แล้วก็ Force Kick นะครับ ก็จะได้สี่สกิลนี้มานะครับเป็นสกิลขั้นต่ำหรือว่าสกิลโจมตีเล็กนั่นเองสกิลพวกนี้นะครับมันโจมตีเบาก็จริงแต่ว่ามันออกสกิลค่อนข้างไวผมมักจะใช้ในการเก็บ monster หนึ่งถึงสอง ตัวมันจะเร็วมากกว่าใช้สกิลใหญ่ๆแม้ว่าสกิลมันขั้นต่ำแต่ว่ามี damage น้อยกว่าก็ตามนะครับผมส่วนสกิล Force Kick อันนี้นะครับใช้เพื่อพุ่งไปโจมตี monster ที่อยู่ไกลจากตัวเรานั่นเองส่วนสกิลอื่นๆนะครับไม่ต้องไปสนใจเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไล่นานแล้วก็ไม่คุ้มที่จะเอามาใช้นั่นเองนะครับ วิธีการจัดสกิลในหน้าของ combo ให้เราจัดแบบนี้เลยนะครับให้เราเลือก Force Slash ไว้อันแรกนะครับเพราะว่ามีระยะในการโจมตี ศูนย์ถึงหนึ่ง ช่องถ้าถามว่าทำไมเราไม่เลือกใช้ Force Assault ที่พุ่งไปโจมตีศัตรูเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลในช่วงของสอน combo debuff ละกันนะครับส่วนสกิล Force Kick นะครับผมให้เราเลือกเอามาใส่ในช่องของสล็อตด้านล่างได้เลยเพื่อจะได้เลือกใช้ในสถานการณ์ต่างๆอย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็ใครนะครับที่อยากใช้สกิลธาตุหรือว่าสกิลเวทเพื่อเก็บ monster ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ผมแนะนำให้ใช้สกิล Lance นะครับเพราะว่ามันมีระยะเวลาในการร่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วมากเลยนะครับเนี่ย หนึ่งจุดห้า วินาทีเองในช่วงแรกนะครับผมก็จะไม่ใช้สกิลเวทนะถ้าเป็นของผมเองผมจะใช้แค่สี่สกิลนี้นะครับในการเก็บ monster ถึงมันจะโจมตีใกล้ก็ตามแต่ว่าเวลาเรา combo เนี่ยเราสามารถกด dash ไปโจมตีได้นะครับผม แน่นอนว่ามีเซตสกิลเล็กที่ตีมอน หนึ่งถึงสอง ตัวแล้ว ก็ต้องมีสกิลชุดใหญ่ไว้ตีมอนเป็นหมู่ด้วย สกิลชุดใหญ่นะครับจะมี สี่ สกิลที่ใช้กันหลักๆด้วยกันก็คือสกิลแรกนะครับผมจะอยู่ในขั้นของ Completer นะครับผมเรียกว่าสกิล Assassinate ส่วนสกิลอีก สาม สกิลนะครับจะอยู่ในขั้นของ Transcender สาม สกิลนี้ให้เราเลือกใช้ทั้งหมดเลย ก็จะได้ สี่ สกิลตามนี้เลยนะครับ แต่ก็ยังมีสกิลหนึ่งนะครับผมที่คนส่วนมากหรือว่าอาจจะเป็นส่วนน้อยนะครับนิยมใช้กันนั่นก็คือสกิลในขั้น G Master เรียกว่าสกิล Inferno Impact นะครับผมหรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือสกิล G นั่นเองนะครับผมสกิลนี้มันค่อนข้างที่จะร่ายนาน ผมไม่ค่อยแนะนำให้เอามาใช้นะครับ ผมจะสาธิตให้ดูว่ามันร่ายนานยังไงนะครับผมสังเกตเวลาเราตี monster นะครับผมกว่ามันจะร่ายเสร็จเนี่ย ล่อไปถึง สี่ วินาที ใน สี่ วินาทีนี้เราสามารถโดนสกิลชุดเล็กของศัตรูเนี่ยตีถึง สี่ สกิลเลยนะครับ ถัดไปเรามาพูดถึงสกิล debuff กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมส่วนสกิล buff เดี๋ยวเรามาค่อยพูดหลังจากจบ debuff แล้วกันเนาะ debuff ของอาชีพนี้นะครับมีทั้งหมด สิบ สกิลด้วยกันสกิลแรกนะครับจะอยู่ในขั้นของ Regular สกิลนี้ชื่อว่า Guard Break นะครับผมทำหน้าที่ลด Defense Rate ของศัตรูลงสกิลนี้ผมมองว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่เพราะว่ายังไงเราก็ตี monster ไม่ติดบล็อกอยู่แล้วดังนั้นผมจะไม่เอามาใช้ให้เสียเวลาร่ายแต่ถ้าหากว่าคุณลง war เป็นประจำแล้วเจอคนที่เล่นสายหลบแล้วในขณะที่คุณกำลังแปลงร่าง Battle Mode สาม อยู่อันนี้เราจำเป็นที่จะต้องนำมาใช้ด้วยนะครับผมเพราะว่า Battle Mode สาม แปลงร่างเนี่ยมันไม่บวก Attack Rate และมีโอกาสที่จะตีมิดรวมถึงติดบล็อกด้วยยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูแต่สำหรับผมแล้วผมไม่ค่อยจะเอามาใช้สักเท่าไหร่นะครับต่อไปสกิลที่สองนะครับผมอยู่ในขั้นของ Expert สกิล Curse of Wither เป็นสกิลลด Defense และ Attack Rate รวมถึง Accuracy ของศัตรูนะครับผมหลักๆก็คือสกิลนี้เรียกว่าลดเกราะนั่นเองสกิลนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับหยิบมาใช้เลยเพราะว่ามันจำเป็นมากๆเลยต่อมานะครับผมสกิลที่สามอยู่ในขั้นของ A Expert สกิลนี้เรียกว่า Enervation เป็นสกิลที่เอาไว้ลดเลเวลของศัตรูสกิลนี้สามารถใช้ได้เฉพาะ monster เท่านั้นไม่สามารถใช้กับผู้เล่นได้สกิลนี้จำเป็นที่ต้องใช้ครับผมหยิบมาได้เลยต่อไปสกิลที่สี่นะครับผมอยู่ในขั้น A Master สกิลนี้เป็นสกิลพระเอกของอาชีพนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมสกิล Execution เป็นสกิลเอาไว้ล็อกขาตรึงศัตรูไว้กับที่สามารถใช้ได้กับ monster แล้วก็ผู้เล่นนะครับผมส่วนมากแล้วจะใช้ในสงครามเนี่ยแหละเขาจะไม่ล็อก monster กันนะสกิลนี้จำเป็นที่จะต้องใช้ครับผมต่อไปนะครับผมสกิลที่ห้าอยู่ในขั้น G Master สกิลนี้ชื่อว่าสกิล Hard Luck สกิลนี้เป็นสกิลที่ทำให้อัตราการป้องกัน crit damage ของศัตรูลดลงและถ้าศัตรูโดนสกิลนี้จะทำให้เราเนี่ยตีติด critical บ่อยขึ้นด้วยครับผมสกิลนี้แน่นอนว่าจำเป็นที่จะต้องใช้แน่นอนถัดไปนะครับผมสกิลที่หกอยู่ในขั้น Complete จริงๆแล้วขั้นนี้มีถึงสองสกิลด้วยกัน Darkness แล้วก็ Art of Curse ผมไม่แนะนำให้ใช้ Darkness ที่เป็นสกิลลดระยะการโจมตีเพราะว่าในมือถือรูปแบบในการเล่นต่างจาก พี ซี ศัตรูที่เป็นตัวยิงไกลยังไงเวลา combo เขาจะ fade หรือ dash เพื่อหนีเราแบบใน พี ซี ไม่ได้ดังนั้นไม่แนะนำให้ใช้ Darkness ครับผมในขั้นนี้ให้เราเลือกใช้แค่ Art of Curse ก็พอ Art of Curse เอาง่ายๆก็คือทำให้ศัตรูติดสถานะจำพวกล้มกระเด็นต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นนั่นเอง แต่ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ครับผม เมื่อ Art of Curse ใช้ควบคู่กับ buff ดาบธาตุต่างๆ buff ธาตุไฟเมื่อกดใช้ใส่ศัตรูจะทำให้เกราะของศัตรูลดลงเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จากทั้งหมดที่มี พูดง่ายๆก็คือลดเกราะทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับผม เมื่อตัวละครของเรากด buff ดาบธาตุน้ำแข็ง Art of Curse จะลดพลังโจมตีของศัตรูลงจำนวน สามร้อย หน่วย สุดท้ายนะครับผม เมื่อเรากด buff ดาบธาตุสายฟ้า Art of Curse จะส่งผลให้ศัตรูมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะติดสถานะใบ้ทำให้ใช้สกิลไม่ได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสกิล Transcender แล้ว ในขั้นนี้นะครับ เราจะมี debuff ทั้งหมด สาม สกิลด้วยกัน สกิลแรกนะครับผม Curse of Freeze ใช้เพื่อลด mana หรือว่า เอ็ม พี ของศัตรูจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย หน่วย มักใช้ในสงครามเพราะว่าเราจะใช้กับ monster ไม่ได้นั่นเอง หากศัตรูนะครับเขาแปลงร่างแล้วโดนสกิลนี้ เขาจะไม่สามารถโจมตีเราได้เลย ต่อมานะครับผมสกิล Field of Innervation สกิลนี้ใช้เพื่อลดเลเวลศัตรูเป็นวงกว้างจำนวน สี่ ช่อง สกิลนี้สามารถใช้กับผู้เล่นได้ ซึ่งต่างจาก Innervation ในขั้น Master ที่ใส่ผู้เล่นไม่ได้นะครับ ต่อมาสกิล Field of Exhaustion ใช้เพื่อจับขาศัตรูเป็นวงกว้าง สกิลนี้มีระยะเวลา cooldown อันเดียวกันกับสกิลจับขาเดี่ยวนะครับสำหรับผมแล้วไม่นิยมให้เอามาใช้สักเท่าไหร่ เพราะว่ามัน cooldown ค่อนข้างที่จะนาน ให้เราใช้เป็นจับขาเดี่ยวเท่านั้นนะฮะ ก็จบไปสำหรับสกิล debuff แล้วนะครับผมทั้งหมด สิบ สกิล เป็นไงกันบ้างครับ เริ่มเบื่อกันหรือยัง อย่าเพิ่งเบื่อนะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่วิธีการ combo debuff เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ buff กันบ้างดีกว่านะสาม buff แรกนะครับผมอยู่ในขั้นของ Regular จะเป็น buff ดาบธาตุทั้งหมด สาม ดาบ ไฟ น้ำแข็ง สายฟ้า buff ทุกธาตุเมื่อเรากดใช้จะได้รับ crit rate เมื่ออัพขั้นสกิลเต็มจะได้รับ crit rate ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สกิลนี้เมื่อเรากดใช้จะแสดงผลทันทีไม่มีเวลาไล่ออกท่านะครับสกิลธาตุไฟเมื่อกดใช้จะได้รับพลังโจมตีเยอะที่สุด และได้รับค่าเจาะเกราะจำนวน ห้าสิบ หน่วยเมื่ออัพเต็มธาตุสายฟ้าจะได้รับพลังโจมตีรองจากธาตุไฟ และได้รับค่า accuracy หรือความแม่นยำ ห้าร้อย หน่วยครับผมเมื่ออัพเต็ม สุดท้ายของ buff ธาตุนะครับผมธาตุน้ำแข็งเมื่อเรากดใช้จะได้รับพลังโจมตีน้อยที่สุด และได้รับ damage reduction หนึ่งร้อย หน่วยครับผม ถัดไปนะครับผม buff ที่ สี่ กระโดดมาในขั้นของ Master เลยสกิล Force Field สกิลนี้เป็นสกิลที่สามารถหลบทุกการโจมตีได้จำนวน สิบ ครั้ง เมื่อศัตรูโจมตีจะขึ้นคำว่า Miss แล้วก็สกิลนี้สามารถใช้หลบในการโจมตี Warning ของหนอนในดัน ดี เอ็กซ์ Panic Cave ได้ด้วยนะครับผมที่มันจะตีทีเดียวแล้วเราก็ตายสกิลนี้สามารถช่วยชีวิตเราได้ด้วยนะฮะ buff สุดท้ายนะครับจะอยู่ในขั้นของ Transcender สกิลนี้ชื่อว่า Elemental Enchant หรือเรียกว่า buff สายรุ้งก็ได้ เป็น buff ที่ช่วยเสริมพลังดาบแต่ละธาตุให้มีพลังมากขึ้น กดใช้สกิลนี้ในขณะที่ buff ธาตุไฟอยู่จะเพิ่มค่า Penetration สองร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าคูณ สอง จากค่าเจาะเกราะทั้งหมดที่เรามีนั่นเอง กดใช้สกิลนี้ในขณะที่ buff ธาตุน้ำแข็งอยู่จะเพิ่ม Damage Reduction สามร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าคูณ สาม จาก Damage Reduction ที่เรามีทั้งหมดนะครับ กดใช้สกิลนี้ในขณะที่ buff ดาบธาตุสายฟ้าอยู่จะเพิ่มค่า Evasion สาม มร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคูณสามจากค่าหลบทั้งหมดที่เรามีนะครับก็ครบหมดแล้วนะครับผมทั้งสกิลโจมตี debuff แล้วก็ buff ขาดแค่วิธีการ combo debuff ใช่ไหมเอ่ย ส่วนสกิลในหน้านี้นะสกิลอัปเกรดผมจะไม่ขอพูดถึงละกันนะครับผมในส่วนของสกิล common แล้วแต่สายของแต่ละคนจะเล่นเลยว่าจะไปทางไหนนะครับส่วนสกิล passive ในอัปเกรดแนะนำให้ซื้อมาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ขอเสริมเรื่อง passive อีกนิดนึงนะครับอาชีพ Force Blader นั้นทำค่า crit rate นั้นง่ายมากๆอาชีพนี้นะครับจะมี passive ที่ชื่อว่า Auto Enchant เมื่อใส่อาวุธเวทอีกข้างหนึ่งที่เริ่มจาก จี หนึ่ง ก็จะได้ค่า crit rate มาทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีดูได้จากหน้าจอนี้เลยนะแล้วก็จะได้ค่า crit damage ด้วยจะเยอะจะน้อยขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ของ G ไหนอยู่ดังนั้นตัวละครของเราจะมี crit rate เริ่มต้นมาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเอ่ยบวกกับ passive นี้ก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อเรากด buff ดาบธาตุเราก็จะได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยโอเคครับผมก็อธิบายมามากแล้วสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราไปดูการกด combo debuff ของอาชีพนี้กันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับผมเราจำเป็นที่จะต้องใช้สกิลที่มีระยะการโจมตี ศูนย์ถึงหนึ่ง ช่อง หรือไม่ก็ หนึ่งถึงหนึ่ง ช่องก็ได้ที่ผมกล่าวไว้ในตอนแรกว่าให้ใช้สกิล Force Slash หรืออื่นๆก็ได้ตามใจคุณผู้ชมเลย แต่ก็แนะนำให้ใช้สกิลที่มีระยะใกล้ไว้ เพราะว่าจะได้มีจังหวะในการเดิน โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราเลือก debuff ที่เราจะใช้แล้วเราก็เลือกเอามาใส่ในสล็อตด้านล่างได้เลยนะครับผมผมก็จะใส่แบบนี้แหละ อ่าดั้งเดิมเลยผมจะเปลี่ยนทำไมเนี่ย <laughs> โอเคครับต่อมานะครับผมให้เราเลือกสล็อตที่เราใส่สกิลชุดเล็กไว้หรือว่าสกิลที่โจมตีระยะใกล้นะครับผมจากนั้นเราก็เลือกเป้าหมายได้เลยผมจะใช้เป็นหุ่นฟางเจ้าตัวนี้ละกันนะครับผมจากนั้นเราก็กด combo ปุ๊บ สังเกตได้ว่าตอนที่ผมกดตีเนี่ยมันจะเดินไปหาหุ่นฟางแล้วก็ในจังหวะที่เราเดินไปหาหุ่นฟางเนี่ยเราสามารถกด dash buff หรือว่า debuff ก็ได้เช่นเดียวกันสังเกตง่ายๆก็คือเดี๋ยวผมจะกด combo ตีแล้ว dash ก่อนละกันนะครับนี่เห็นไหมมันสามารถกดได้นะครับรวมถึง debuff ด้วยมันก็จะเป็นเช่นนี้เลยเดี๋ยวดูตามผมเลยนะครับ ตีแล้วก็ debuff แล้วก็ตีอีกทีหนึ่งให้มันเดินต่อนะครับเอาแบบช้าๆละกันนะครับเอาแบบช้าๆนะผมจะ combo กดตีแล้วก็ debuff อ่าเห็นไหมอันนี้คือไม่กดโจมตีต่อมันก็จะหยุดทันทีแต่ถ้าคุณผู้ชม นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมกด combo แล้วกดตีแล้ว debuff แล้วก็ตีมันก็จะเดินไปนะครับแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมนะครับผมมือไวจริงๆนะมือไวจริงอันนี้ผมสาธิตในมือถือเลยเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้รู้เลยนะว่ามันทำในมือถือได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่บนโปรแกรมจำลอง อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแบบว่าเร็วๆเลยนะครับ combo ตี debuff ตี debuff เห็นไหมเราไม่เห็นเลยว่ามันจะไล่ยังไงใช่ไหมครับมันแบบว่าเดินเดินชะงักนิดนึงอ่ะกึกกึกกึกแล้วมันก็ debuff ขึ้นเลยนะครับดีมากเลยนะครับผมควรหัดไว้ใช้ในสงครามอีกทีนึงนะครับ combo Debuff ตี debuff ตีเห็นไหมอ่าประมาณนี้นะครับผมลองหัดกันดู ก็ประมาณนี้นะครับผมการ combo แล้วก็ debuff แล้วก็มีกรณีที่ศัตรูเนี่ยอยู่ใกล้เรามากเกินไป บอกเลยว่าระยะนี้ไม่สามารถทำได้นะครับควรจะมีช่องสัก สองถึงสาม ช่องเช่นนี้นะครับเช่นนี้ดูนะประมาณนี้นะครับเลือกหุ่นฟางนะครับเว้น สองถึงสาม ช่องเรากด combo กดตีแล้วกดถอยนะครับอ่าให้เรามา debuff ข้างหลังอีกทีนึงแล้วกดถอยก็ได้นะครับ ประมาณนี้ให้กดให้หมดเห็นไหมก็จะได้นะครับ Phase Dash ก็จะมีประโยชน์ <laughs> แบบนี้เลยนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆสำหรับ Force Blader ถ้าหากว่าผมพลาดจุดไหนไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยยังไงถ้าหากว่าชอบใจถูกใจยังไงอยากให้ทำต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าอยากให้ทำอาชีพไหนเป็นอาชีพต่อไปที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเออแล้วก็ในคลิปนี้ผมจะไม่ทำ Battle Mode สาม ให้ดูผมจะรวมยอดทีเดียวในคลิปหน้าเลยเป็นแบบว่าแปดอาชีพเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าหรือว่าอะไรหน้าไม่รู้เหมือนกันนะกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งไปด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับผมสวัสดีครับ สำหรับกิจกรรมแจกเพชร สี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับจะเป็นการสุ่มรางวัลจากในเพจ Richman Shop สาม รางวัลนะครับผมรางวัลละหนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรให้คุณผู้ชมเข้าไปที่เพจ Richman Shop หรือว่ากดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับพอเข้ามาแล้วให้แชร์คลิปนี้จากในเพจของ Richman Shop แล้วก็พิมพ์แคปชั่นว่าเติมเพชรถูกที่สุด แอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมพิมพ์แอดนำหน้าเท่านี้ทุกคนก็มีสิทธิ์รับเพชรง่ายๆแล้วครับผม แล้วก็อย่าลืมแท็กเพื่อนหนึ่งคนด้วยนะครับถ้าไม่แท็กเพื่อนเนี่ยถือว่าเป็นโมฆะนะ